ถ้าคุณชอบทางลัดคุณมาถูกทางแล้ว
อืม
ผมนี่แม่งเขาชอบศึกษาทางลัดเลยคือทั้งชีวิตเนี่ยชอบอ่านหนังสือประเภทนี้คุณเกะคิดป่ะหนังสือ how to ทั้งหลายแหล่คือหนังสืออื่นผมไม่สนใจเลยหนังสือประเภทที่ว่าอะไรยากๆเหนื่อยๆกูไม่สนทั้งสิ้นกูเอาทางลัดของชีวิตเอาทุกอย่าง ทางลัดที่จะโชคดีทางลัดที่จะหาแฟนสวยได้ทางลัดที่จะได้คู่ที่มันใช่ทางลัดที่จะ ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่เทียบชั้นหรือเหนือกว่าฝรั่งนี่ต้องเทียบชั้นหรือเหนือกว่าฝรั่งด้วย แบบ ผมต้องการทางลัดทุกอย่างในชีวิตอะตั้งแต่เด็กถึงได้รู้ว่าอ๋อ ที่ ทุกอย่างมันมีทางลัดคือทุกอย่างแม่งคนอื่นแม่งคิดมาหมดแล้ว
อืม
ทุกอย่างมันมีคนทำก่อนหน้าเราแล้วมันก็เขียนเป็นหนังสือด้วย นะประเด็นคือเมืองไทยมันคุณรู้ไหมว่าเมืองนอกเนี่ยในอเมริกาแม่งมีหนังสือ how to ทุกเรื่อง ทุกเรื่องเมืองไทยเนี่ยมีน้อยมากคือมีน้อยในแนวที่ว่าไอ้ที่คุณอ่านเข้าใจอะมีน้อย ที่คุณอ่านแล้วแปลมาดีแล้วคนอ่านคนเขียน คนแปลเข้าใจเนี่ยน้อยมากแล้วแปลถูกน้อยมากเวลาเนี่ยยกตัวอย่างนะเวลาผมเคยแปลหนังสือเล่มหนึ่ง มี 2-3 เล่มแหละแต่ที่แปลหนักๆเลยมีเล่มเดียวคือไอ้10คัมภีร์นักขาย และเล่มนี้ต้องไปขอลิขสิทธิ์เขามาแล้วก็โหกว่าจะแปลเสร็จ ก็เหนื่อย แล้วบอกโอ้โหแม่ง ทางอะไรที่วุ่นวายนี้แม่งไม่ใช่แน่นอนผมจะต้องให้ฝึกคุณคิดเรื่องนี้นะ เวลาอะไรที่มันวุ่นวายเกินไปมันไม่ใช่แน่นอน มันไม่ใช่ คุณจะต้องหาทางที่มันง่ายกว่านั้น มันไม่ใช่ทางรวยละพวกคุณเนี่ย กับผม ในชีวิตเรา จะไม่มีทางได้เห็น ระบบการศึกษาไทยที่ปรับแล้ว คุณจะไม่เห็น เราต้องทำใจตรงนั้น
My God อืม
แปลว่าอะไร แปลว่า เราต้องปลูกฝัง ให้เด็กมันศึกษาด้วยตัวเอง
อื
ให้รักการเรียนด้วยตัวเอง
ม
นี่เป็นเหตุผลที่ผมทำสิ่งที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้
อืม
เพราะว่าผมเติบโตมาจากสิ่งนั้นไงคุณคิดอยู่ดิไอ้ระบบการศึกษาไทยเนี่ยนะจะปั้นบัณฑิตเด็กเล็กตอนนั้นเนี่ย อายุ 13 14 จะปั้นผมเป็น conductor ระดับโลกปั้นได้ไงมันเป็นไปไม่ได้
อืม
ผมเลยมานั่งคิดเอง ใครจะช่วยกูได้เนี่ยกูไม่มีใครช่วยกูได้เลย ผมก็เลยแบบศึกษาเองเลย ผมถึงได้รู้ว่าอ๋อการศึกษาเองนี่มันเป็นเรื่องที่เจ๋งที่สุด เพราะกูออกแบบหลักสูตรให้เข้ากับตัวกูคนเดียวเลย มันไม่มีใครรู้เรื่องนี้เท่ากูเท่ารู้
อืม
แล้วถ้าเกิดยังฉันอยากจะเก่งเรื่องไหนกูก็ไปหาคนเก่งเรื่องนั้นมาสอนกู
อืม
เข้าใจป่ะตอนผมอยากจะเก่งเรื่องของการแต่งเพลงผมก็ไม่เคยแต่งเพลงให้วงออเคสตราอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม
ผมก็ไปหาอาจารย์เรื่องนั้นแล้วก็สอนผมตัวต่อตัวเลย ที่อเมริกาที่ออสเตรเลียตอนนั้นออสเตรเลีย แล้วก็ในเรื่องของ conductor ผมก็แสวงหาครูทุกที่เลยเจอครูเก่งที่ไหนกูก็เรียนขอไปเรียนส่วนตัวเรียนกันส่วนตัวตักสมองเขาใส่กูจนกูต้องเป็นคนเก่งที่สุดกูต้องรวบรวม นี่แหละ คือคุณเนี่ยถ้าอยากเก่งเรื่องไหนคุณตัดสินใจแล้วก็เสาะหาคนเก่งๆเรื่องนั้นแล้วมาสอนคุณก็คุณ ออกแบบหลักสูตรเองเลยแล้วให้เด็กเด็กเขาไปทำแบบนั้นเด็กลูกคุณหรือใครก็ตาม ตัวคุณเองด้วย เวลาอยากเก่งเรื่องไหนก็สอหาเรื่องนั้นแล้วก็หาเงินจากตรงนั้นเลยไม่ต้องไปห่วงไงเพราะว่าเวลาคุณไปเรียนตามระบบการศึกษาคนอื่นมันจะให้อะไรที่ไม่รู้ที่มันเรียนอะไรก็ไม่รู้ที่แม่งมาเรียนแบบเผื่อได้เผื่อต้องใช้อะประมาณนั้น
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ใช่เรียนเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไป เดี๋ยวสรุปก่อนข้อ2คือถ้ามันวุ่นวายเกินไปนะ มันไม่ใช่ละ
อืม
ถ้ามันวุ่นวายเกินไปมันไม่ใช่ละ ยกตัวอย่างตอนนั้นเนี่ยผมต้องแบบนึกว่าถ้าเกิดฉันนะจะสื่อสาร how to ให้คนไทยเยอะๆคือตอนนั้น mission ของผมคือแบบนี้ mission ของผมคือแม่งประเทศเมืองนอกนี่มันโคตรได้เปรียบเมืองไทยเลยเว้ยอเมริกาเนี่ยเพราะใครที่เข้าถึงภาษาอังกฤษ แม่งอ่าน how to ได้หมดเลยอ่ะผมอ่านภาษาอังกฤษคล่องไงผมก็อ่านแล้วอ่านคล่องภาษาไทยด้วยเพราะอ่านภาษาไทยนี่แม่งแบบปวดหัวแต่ว่าพออ่านภาษาอังกฤษคือแบบ flow ไงผมก็ อันนี้ก็ฝึกเองนะไม่ได้เป็นมาตั้งแต่เกิดนะจ๊ะไม่ได้เรียนโรงเรียนอินเตอร์ด้วยก็นั่งฝึกตอนแรกก็นั่งแกะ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 แล้วพออ่านหนังสือที่ตัวเองชอบเนี่ยพออ่านหนังสือตัวเองชอบมันก็จำอ่ะ
อืม
พออะไรที่ตัวเองชอบมันก็จำแล้วก็มันก็เริ่มที่จะ flow เริ่มที่จะเก่งขึ้นเรื่อยๆมันก็หามันก็เสพเอาเสพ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 มันก็เก่งขึ้นเรื่อยๆ แล้วตอนนี้ผมมานั่งคิดกูจะทำไงวะที่จะทำไอ้สิ่งหนังสือต่างๆเหล่านี้มาให้ถึงคนไทยให้เร็วที่สุดอ่ะ ตอนแรกผมก็นึกว่าผมแปลืเองดีกว่าเว้ยเพราะแบบดูคนอื่นแปลแล้วไม่
อ ม
get อ่ะเขาไม่ get หนังสือ
เวิร์เวอร์อืม
แล้วผมก็เริ่มแปลผมก็เริ่มเข้าใจว่าอ๋อ ตัวอย่างคนไทยก็ไม่โดนอยู่ดีอะทำไงดีวะทำไงดีวะเนี่ย
ทำเองซะเลย
กูจะย่อตอนผมแปลไม่แปลมันใช้เวลานานมาก
อ่าอ่า
มันก็วุ่นวายอีกอะ
อืม
กว่าคนไทยจะเสพแล้วเขาก็ไม่อ่านกันอีกผมก็เริ่มเห็นปัญหาแล้วไงว่าคุณเข้าใจป่ะคุณเริ่มเห็นปัญหาแล้วโอ้โหกูกว่าจะเข้ากระบวนการนะกูก็หนังสือออกมาได้หนึ่งเล่ม6
อืม
เดือนนะเว้ย6 เดือนแล้วกูเหนื่อยมากเลยกูแบบโอ้โหแบบเครียด การแปลนี่มันไม่ใช่ง่ายนะมันไม่ใช่ง่ายเพราะภาษาอังกฤษผมไม่ดีนะมันไม่ใช่ง่ายเพราะหาคำที่มันใช่จริงๆเลยเนี่ยแม่งแบบ
อืมอืม
กูกลัวคนแม่งเข้าใจผิดว่ากูต้องแบบหาคำที่มันใช่แล้วมันต้องอ่านแล้ว flow ด้วยไม่ใช่อ่านแล้วมันเหมือนภาษาแปล get ป่ะ
อืมอืม
โอ้โหคราวนี้แบบ มันกลายเป็นงานของผมเลยผมเลยแบบแปลเล่มเดียวกูเลิกเลย ผมเลยบอกเอ้ยทำอะไรที่มันง่ายกว่านี้
อืม
ผมก็เลยใช้วิธีเล่าเลยเล่าหนังสือเสียง
อ๋อแล้วคนชอบด้วยตอรี่
คนชอบใช่คือไม่ได้อ่านแบบหนังสือเสียงด้วย
อืมอืม
คนอื่นเขาทำหนังสือเสียงเขาใช้อ่านกันไง
อืมอืมอืม
เขาใช้อ่านเขาจะเดือเสร็จอ่านให้ฟังซึ่งแม่งก็แบบแห้งๆอ่ะ
อ่านได้ฟังอ่านได้ฟัง อืมอืมอืม
แล้วบางที่เขาก็แบบว่าอ่านให้ฟังเขาเอา เขาต้องเอานักแสดงแกรมมี่มาอ่านนะเว้ยจ้างมาอีกรอบหนึ่งนะคือต้นทุนสูงขึ้นมาอีก
เหรอเพื่อให้คนฟังเนี่ยนะ
จ้างมาอีกรอบแล้วเข้าห้องอัด ใช่
อ๋อ
เข้าห้องอัดด้วยเข้าห้องอัดเป็นเรื่องเป็นราวเลยของผมมานั่งห้องแบบเนี้ยแล้วก็อัดเลยใช้มือถ
อืม เออื
ออัดตอนนั้น 7-8 ปีที่แล้วที่เริ่มทำหนังสือเสียงอ่ะภายใน2 ปีอ่ะปีเดียวหรือ2 ปีเนี่ยผมทำเป็น100 ล้านอ่ะจากหนังสือเสียง
ว้า ว
จากหนังสือเสียงด้วยการอัดบนหนังสืออัดบนมือถือ
เออโคตรเจ๋ง
เอามือถือจ่อปากอ่ะแล้วก็อัด
อืมอืมอืม
โอเคป่ะนี่
แต่มันเสิร์ฟคนไงมันเสิร์ฟคนใช่อืมอืม
เวลาคุณ ใช่ คุณเห็นตัวอย่างป่ะเวลาคุณเกลียดความวุ่นวายนะคุณจะหาทางออก
อืม
ผมตอนนั้นเกลียดความวุ่นวายที่แปลว่าตอนนี้กลายเป็นว่าผมมีหนังสือ how to ที่แบบให้คนไทยเป็นร้อยๆเล่มอ่ะ
อืม
จากหนังสือเสียงไงเพราะผมก็อ่านอยู่แล้วว่าแบบอ่านแบบทั้งชีวิตแม่งอ่านมาเป็นพันๆเล่มแล้วหนังสือ
อืม
how to เนี่ยกูมา how to ให้ทุกอย่าง how to การ how to นอนหลับได้ดีก็ยังมีนะ how to แบบอะไรอ่ะ how มีอะไร how to ที่ขายของ how to ที่แบบชนะใจคนอื่น how to เรื่องจิตใต้สำนึก how to ทุกอย่างอะผมอ่านมาหมดแล้วผมก็ถ่ายทอดได้เร็วมากเพราะทบทวนนิดหน่อยแล้วก็ทำเป็นเอาเรื่องสำคัญสำคัญมาแล้วก็เซิร์ฟให้คนแบบเอาสรุปให้เรายกตัวอย่างให้เขาเข้าใจ
ทุกอย่าง
โอ้โหแบบมันเลยกลายเป็นอุตสาหกรรมขึ้นมาแล้ว step ต่อไปก็เป็นคอร์สเลยไงครับพอเห็นหน้ากันปั๊บพอทำคอร์สเห็นหน้ากันปุ๊บอันนี้อีกคนละเกมละ
อืมนี่ไงถึงทำได้วันละล้าน
ใช่
โธ่
ใช่
รู้หรือยังความลับพูดไปพูดมาเนี่ยไม่ใช่ฟังเฉยๆนะต้องแกะรอยด้วยเนี่ยเออ
<laughs> ไม่แต่ถ้าเกิดผมไม่มีความขี้เกียจนะ ไม่มีความขี้เกียจ
จุดเริ่มต้นคือขี้เกียจ
ใช่ คุณบอกได้เลยนะคนรวยทุกคน
อืม
คนรวยทุกคนมันจะขี้เกียจแล้วมันเกลียดความวุ่นวาย
อืม
มันขี้เกียจมันไม่ได้ว่าขี้เกียจถึงขนาดแบบว่าประมาณว่า งอมืองอเท้านะไม่ใช่แบบนั้นนะมันขี้เกียจแบบว่าเกลียดความวุ่นวาย
อืม อืม
มันอะไรทำไมมันยากขนาดนี้วะ คนที่เป็นอัจฉริยะคนที่ทำนวัตกรรมนักบัณฑิตทุกคนมันเกลียดความวุ่นวาย มันบอกมึงทำอันนี้ไม่ effective เลยเว้ยไม่มีประสิทธิภาพเลยเดี๋ยวกูหาใหม่
อืม อืม
เหมือนกันไอ้ระบบการแปลนี้แม่งคนอ่านก็อ่านก็ไม่ get อีกนะอ่านหนังสือแปลแล้วก็ใครเคยอ่านไหม
อืม ไทยไทยแล้วแปลไทยอีกรอบหนึ่งเขาไม่เข้าใจ
ใช่ ใช่แล้วพอไม่ get ไม่โดนใจก็เอาไปใช้ไม่ได้
เออ
ใช่ไหมก็ไปใช้ไม่ได้แล้วก็ไม่เปลี่ยนชีวิต
อืม
ผมก็เลยแบบเอากูตัดกระบวนการที่มันวุ่นวายออกให้หมดเลยกูเล่าให้ฟังเลยแล้วกันนะเล่าให้ฟังแล้วประกอบตัวอย่างแล้วก็ให้ตัวอย่างที่ผมเคยใช้แล้วจบไปอ่ะขอราคานี้440
อืม
บาท กับ2 ชั่วโมงที่ผมพูด
เออ
ตอนนั้น440 บาทเองนะคนจะบอกว่าแพง
มากเอาเหรอ
คนจะบอกว่าแพง กูบอกโหแพงจังเลยคุณบัณฑิต440 บาทนี่นะแต่ก็มันก็ถือว่าราคาสูงนะเปรียบเทียบกับหนังสือเพราะว่าตอนนั้นซีดีอย่างพวกซีดี
เออ ณตอนนั้นอ๋อ
เพลงป๊อป
เออ
ที่ขายที่พันทิปเงี้ย100 บาท
อ๋อแต่ของพี่สี่สิบสี่สิบโอเค
ใช่
โอเคถ้าเทียบอย่างนั้นก็แพงแหละ
เพลงป๊อป คือเพลงป๊อปนี่แม่งกว่าจะผลิตได้นะคือเข้าใจมาเขาต้องแบบแต่งเพลงเล่นอัดเข้าห้องอัดวุ่นวายขึ้นมาโหนักดนตรีเข้าแกรมมี่อะไรโอ้โหกว่าจะได้ซีดี100 บาท
แต่นี่คืออัด
อัดตรงนี้ 440 บาทมึงว่าโอ้โหอะไรเนี่ยต้นทุนไม่เท่าไหร่แพงจังอะไรอย่างงี้เข้าใจป่ะแต่มันไม่เกี่ยวไง
เออ อืม
ไอคนที่ซื้อเขาคิด แต่คนก็งงเหมือนกันนะว่าเฮ้ย อันนั้นใช้ต้นทุนอันนี้คุณบัณฑิตพูดคนเดียว440 บาทแต่ทำไมขายดีจัง
อืม
คุณเห็นบอกว่าตลาดไม่ตัดสินแบบนั้นนะไม่ตัดสินแบบที่คุณคิด
อืม
คุณเก็ตเปล่าว่าตลาดไม่ตัดสินแบบที่คุณคิดเขาไม่ได้คิดต้นทุนนะตลาด
อ่า อืม อืม
เขาคิดว่ามูลค่าที่เขาได้
แพงอีกแล้ว
เข้าใจป่ะ ถ้าคิดต้นทุนเนี่ย
เออ
สมมติว่าคุณไปสมมุติว่าคุณแม่คุณเนี่ยป่วยต้องผ่าตัดต้อตาต้อกระจก
อืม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 
แล้วคุณบอกคุณหมอแม่งทำแป๊บเดียวคุณบอกกูจะเอาหมอที่เก่ง ที่สุดเวลาคุณพอว่าแม่คุณเนี่ยผ่าต้อตาต้อกระจกเนี่ยคุณไม่เอาหมอที่กระจอก <laughs> คุณบอกกูเอาหมอที่เก่งที่สุดตังแค่ไหนกูก็ยอมจ่ายเข้าใจเปล่า
เก่งที่สุด เออ เออ
เสร็จแล้วคุณไปหาหมอคนนั้นเสร็จแล้วก็หมอคนนั้นอาจใช้เวลาแค่20 นาที
เออ
แล้วเกิดชาร์จไม่รู้กี่แสนก็ว่าไป แล้วคุณก็มาบอกว่าหมอ ต้นทุนหมอไม่เท่าไหร่นะทำไมหมอชาร์จผมเป็นหลักแสนคุณเถียงหมอป่ะใช่ป่ะคุณเถียงไม่ได้เถียง
ไม่มีหรอกเออเออ เออ get เรื่องนี้เลยอะ
แต่ราคานั้นแหละ
get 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 get
แต่ว่า ไม่ใช่บอกว่าเนี่ยดูสิหมอคนนั้นนะ
อืม
ทำตั้ง3 เดือนแม่ฉันยังก็ยังตาเหมือนเดิมเลยทำไมไม่จ่ายอะไรอ่ะงั้นฉันไปจ่ายหมอคนนั้นดีกว่านะเขาต้นทุนเยอะกว่าใช่ไหมเขาใช้แรงงานเยอะกว่า
โอ้โหยกตัวอย่างโคตรชัดอะ
<laughs> ใช่ป่ะ
โคตรชัดเออ
คุณจะเป็นคนไหนแต่ว่าโรงเรียนแม่งจะสอนแบบต้องทำงานหนัก
เออ อืม
ต้องเหนื่อยต้องดูเยอะๆต้องต้นทุนเยอะๆต้องอะไร
อืมอืม ต้องดูยากๆอืม
ใช่ใช่ ตลาดต้องตัดสินแค่มูลค่าที่เขาได้พอจบใช่ไหม เวลานี่เป็นเหตุผลที่
โอ้อาจารย์เจ๋งว่ะ
ทำไม
ชอบ <laughs> ไม่เออไม่ได้คิดไงพวกเนี้ยเออใช่
ทำไม ใช่ไหม
เออ
เวลาอย่างเช่นเวลาคนมา private coaching กับพี่อ่ะ
เออ
ก็หลักแสนอะ
ใช่
หลักแสนแต่ทำไมคนบอกว่าแล้วทำไมไม่ไปโค้ชกับคนอื่นซึ่งแม้ว่า3 เดือนยังไม่ได้ผล <laughs> ก็ไปโค้ชกับคนนั้นดิ มีนะไปเรียน MBA ไปเรียน MBA ที่นู่นไป
อืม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 
หลักแสนก็เหมือนกันแต่ว่า3 เดือน4 เดือนจบมาก็เงินไม่เท่าไหร่
ใช่
หรือปีหนึ่ง2 ปีอ่ะเขาเรียน MBA กันเดี๋ยว2 ปี
ถ้าจะเป็นคนเดียวเลยมั้งที่เจอเนี่ยที่เป็นอาจารย์แล้วแบบหู private coaching ขนาดนี้แต่คนก็เข้ามาแบบเขาเรียกอะไรมาตลอดอะ
ใช่ คนต่อคิวพี่ตลอดจ้า
เออ
ผมไม่บางทีไม่รับด้วยซ้ำ <laughs>
จะต้องปฏิเสธอะ งงมาก
จริงๆหน้าที่ของผมคือเซิร์ฟให้เขา คือมองตรงจุดเลยคืออารมณ์ของผมคือ
อืม
มาเจอผมนะส่วนใหญ่เจอผมก็ประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะสำหรับ private coaching แต่ผมก็มีทีมมาช่วยด้วย
อืม
แต่จัดให้เลยว่าไว้ก่อนมาเนี่ยผมก็ศึกษาคนมันก่อนนี่เขาเคยมา private coaching
private coaching รู้ไหมว่าโอเค2-3 ชั่วโมงใช่ไหมคะแต่อาจารย์อะรู้จักเราตั้งแต่5 นาทีแรกโคตรเจ๋งอะเออจำได้ไหม
ยังไง
ก็พอมานั่งเสร็จอาจารย์ก็จะคุย
นี่ตอนนั้นมา private coaching เล่าประสบการณ์ private coaching หน่อย
เออ พอมา private coaching ก็จะเป็นห้องอย่างนี้ใช่ไหมคะเราแอบเล่าไม่รู้ให้เล่าหรือเปล่านะแต่ว่าพอมันเป็นห้องแบบนี้ใช่ไหมคะอาจารย์ก็จะคุยกับเราใช่ไหมแล้วเราอะ รู้จักตัวเองมาตั้งกี่ปีถูกปะแต่อาจารย์รู้จักเราแค่5 นาทีอะ ของครูพละนะคือรู้จักแค่5 นาทีอาจารย์บอกว่าเฮ้ยจุดเด่นเราคืออันนี้หนึ่งสองสามแล้วอยู่ทำเรื่องนี้ตลาดต้องการเรื่องนี้อยู่ขายเรื่องนี้ได้คือจบเราก็เลยแบบเอานี่คือจ่ายมา250,000คือจบแล้วเหรอ คือแบบอย่างรวดเร็วอ่ะ
ไม่แต่ก็ train ด้วยไงพี่ก็
ใช่ใช่แต่หมายถึงว่าเห็นหมายถึงว่าเห็นตัวเองเห็นว่าจะไปทางไหนคือวาง
train ต่อ
position อะไรเงี้ยให้เสร็จใน 5 นาทีคิดชื่อเพจภายใน5
ใช่
นาทีอะบ้าไปแล้วอะบ้าไปแล้ว
เออใช่ ชื่อเพจว่าเพาะครูพอลล่า
ครูพอลล่านักจิตวิทยา
ใช่
ภายใน5 นาทีนะ
แล้ว work ด้วยข้อสำคัญคือ
เออ
work ด้วยคือหลังจากนั้นมันไปทำคลิปอะไร work work ตลอด
ใช่คือคนก็ดูตลอดแล้วก็แบบคือมันตรงจุดคือเราจุดเด่นคือเราเป็นนักจิตวิทยาเออแล้วคนก็ต้องจำเราได้ก็คือพอลล่าแค่นั้นเอง
อืม อืมอืมแล้วมันคล้องจองด้วยไงนี่เหตุผล
เออ ใช่ใช่เออ
ครูพอลล่าที่พี่ตั้งชื่อนี้เพราะมันคล้องจองด้วย
มาคลองจองเหรอหนูเพิ่งรู้วันนี้
ครูพอลล่านักจิตวิทยาถ้าไม่คล้องจองคนมันจำไม่ค่อยได้
อ๋อใช่
เข้าใจป่ะ
เออ
นี่เป็นเหตุผลที่แบบ
เออ
คุณมาเจอ master ไงถ้าเกิดคุณ
จริงแล้วเราก็เลยงงเลยว่าโอ้โหเจ๋งอะทั้งนั้น250,000หลังจากนั้นคือแบบว่า โฟกัสทำคลิปโฟกัสแล้วอาจารย์แก้ปัญหาให้พลาด้วยตอนนั้นจำได้ไหมคะเรื่องของ
อืม
ติด perfectionist คนหลายๆคนน่ะจะรู้สึกว่าจะต้องมีกล้องดีๆก่อนจะต้องมีไฟก่อนต้องมีนั่นมีนู่นอะไรเงี้ยเออไม่ทำสักทีสุดท้ายอาจารย์ตั้งกล้องแบบเนี้ยเราก็ถ่าย
อ๋อ อ๋ อ อืม อืมอืม
สุด
อืม
<laughs> เราก็เกิดเลยเออ
อืม คนอาจจะบอกว่า
สนใจ private ค่ะ
สนใจ private ติดต่อเข้าไปเลยนะครับใน inbox นะครับ
ใน inbox บอกเลยว่าคุ้มมากอืม
อืม ก็ระวังดีๆแล้วกันเวลา คุยแล้วก็แบบ
อ๋อมันมี
มันจะชอบมีมิจฉาชีพแล้วแต่ว่าเพจของผมเนี่ยมีคนตาม1.3
มิจฉาชีพ
ล้านคุณคิดดูแค่นี้ก็รู้แล้วใช่ไหมดูเช็คดีๆว่ามีคนตาม1.3
อืม
ล้านหรือเปล่า
อืม
ใน Facebook นะ
อืม
อารมณ์ของอันนี้ก็คือว่าเวลาผมไปเรียนตอนไปเรียนที่เมืองนอกอ่ะแล้วก็อาจารย์ของผมคือ
อืม
conductor ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลกเลยคือในประวัติศาสตร์เขา conduct ออเคสตราตั้งแต่9 ขวบอ่ะ
เออ
9 ขวบ9 ขวบใส่ขาสั้นอ่ะ ยืนก่อนแล้วไม่ใช่
My God
conduct แบบแค่แกว่งไม้นะเว้ยนั่งสั่งการนักดนตรีแล้วนักดนตรีนี่คือมัน New York Philharmonic แม่งแก่เหมือนเป็นปู่เขาเลยอ่ะนั่งสั่งการโอ้โหเด็กอัจฉริยะนี่คืออาจารย์ผมแล้วพอผมไปเรียนกับเขาอ่ะ
เจ๋งว่ะเออ
คนนี้แม่งหัวสมองแม่งระดับเทพแล้วผมก็ถึงรู้ว่าอ๋อแม่งต่างกับมหาลัยครูมหาลัยที่ครูเรียนมาด้วยครูมหาลัยที่ผมเคยเรียนเนี่ยถึงแม้ว่าเป็นก็เก่งนะก็ถึงมีชื่อเสียงนะ
อืม อืม
แบบเป็นดังนะกว่าจะเข้าได้ก็ไม่ใช่ตอนผมเข้าอ่ะ300คนอ่ะ conductor 300คนรับแค่2คนอ่ะตอนพี่เรียน
โอ้
แล้วพี่ได้ทุนด้วยตอนผมไปเรียน
โคตรเจ๋งเลย
แล้วก็อาจารย์คนนั้นดังมากคนก็แห่กันไปสมัครกับเขา 300คนเขาเลือก2คน
อืมอืม อืม
ผมเคยเล่าเรื่องนี้ไปในหนังสือเนี่ยหนังสือ
ที่หนึ่ง
30วิธีเอาชนะโชคชะตาดีมากเลย
อ่า
แล้วก็ เขาเนี่ยถึงว่าอาจารย์ที่มหาลัยเนี่ย สอนอะไรมาเนี่ยมันจะดูแบบน้ำท่วมทุ่ง เข้าใจปะเรียน2 ปีแบบน้ำท่วมทุ่ง
จะได้เยอะๆไง
ใช่แต่พอไปเรียนกับอาจารย์ที่มันเป็นระดับเทพคือเป็น professional เป็นโปรจริงๆก็คือ
อืม
เป็นโปรคือแบบพวกถ้าเปรียบเทียบก็คือระดับ ถ้าในวงการก็ในธุรกิจก็เปรียบเทียบก็เหมือนกับ แจ็คหม่าอีลอนมัสอะไรระดับนั้นเลยอันนี้ผมพูดได้แบบไม่อายปากเลยว่าเขาเป็นระดับนั้นจริงๆในวงการของเพลงคลาสสิกคือเทพเลย
อ่าอ่าอ่า
แล้วพอผมไปเห็นเขาเนี่ยว่า เขาพูดไม่กี่อย่างเลยเขาแบบ เขาจะเห็นเลยว่าอะไรแม่งสำคัญ
อ่า
ในตัวผม เขาจะบอกว่าอันนี้ไม่จำเป็นอันนี้ไม่จำเป็น 98% ที่อยู่ทำแม่งไม่จำเป็นมีอยู่ 2% ที่
อืม
อันเนี้ยโฟกัสไปที่นี่อันนี้โฟกัสไปที่นี่ พอแล้ว
อ๋อที่มันเป็นสิ่งที่พี่พูดกับหนูนะ
ใช่พี่แล้วคนส่วนใหญ่แม่งน้ำท่วมทุ่งหมดอะทุกคนแล้ว
เอ อ
ตัวเองก็ไม่รู้ด้วยไอ้คนส่วนใหญ่ที่อยู่ตรงเนี้ย
ไม่รู้ อืม
จริงๆแล้วคุณมีของอยู่ในตัว
อืม
คนส่วนใหญ่มีของอยู่ในตัวแต่เขาโฟกัสไม่ถูกที่เขาแม่งไปทำอะไรสเปะสปะตามคนโน้นตามคนนี้เขาคิดว่าแล้วเขากลัวมาจากความกลัวด้วยว่า
อืม อืม
กูต้องทำแม่งหมดเลยทำแม่งหมดเลยกูจะได้ cover หมดกูจะได้แบบไม่
อ่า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 
เหมือนคนที่เรียนพิเศษนั่นแหละมันก็มาจากความกลัว เดี๋ยวล
เดี๋ยวูเดี๋ยวสอบเออ
กกูเข้า เดี๋ยวลูกกูสู้เขาไม่ได้
ถูก
เดี๋ยวลูกกูสู้เขาไม่ได้ความจริงลูกมึงโฟกัสสองอย่างพอแล้วก็ผมบอกลูกเลยลูกไม่จำเป็นต้องจบโรงเรียนมหาถึงแม้ลูกได้เข้าไปเรียนมหาลัยนี้นะไม่ต้องจบก็ยังได้
อืม
เรียนปีหนึ่งแล้วเบื่อแล้วบอกว่ามีไอเดียธุรกิจได้แล้วอยากทำธุรกิจไปเลย
อืม
โอเคไปเลยไม่ต้องเรียนให้จบไม่จำเป็นพ่อไม่แคร์
อืม
พ่อไม่แคร์ผมไม่แคร์ดีกรีอะไรทั้งสิ้นผมรู้ว่ามหาลัยส่วนใหญ่ ปัญญามันนี่ไม่มีค่าอะไรทั้งสิ้นแล้วตอนนี้โอเคปัญญาของคุณคือผมบอกได้เลยนะยุคนี้นะการ
อืม
คะแนนจริงๆเลยของการเรียนคือ คุณออกมาสร้างธุรกิจที่รับใช้ผู้คนได้จริงหรือเปล่า นี่คือคะแนนตัวจริงเลย ถ้าอย่างอื่นไม่มีความหมายแล้วอย่างอื่นไม่มีความยุคนี้คือคุณออกมาสร้างคุณค่าให้ผู้คนได้จริงหรือเปล่า
อืม
เขายอมแล้วเขายอมจ่ายตังค์ซื้อคุณค่านั้นจริงหรือเปล่าเขายอมจ่ายตังค์หรือเปล่านั่นคือคะแนนเลย
อืม
เพราะคุณสร้างคุณค่าแต่แม่งไม่มีใครยอมจ่ายตังค์แปลว่าคะแนนศูนย์เหมือนกันเหมือนเดิม
อืมอืม
เริ่มใหม่จ้าเริ่มชั้นใหม่เริ่มชั้นใหม่จ้าเข้าใจป่ะนั่นคือตลาดตัดสินคุณไม่ต้อง
ไป
มีอาจารย์ที่ไหนมาตัดสินไม่ต้องมีอาจารย์ ที่ไม่เกรดอะไรทั้งสิ้นไม่สำคัญเลยพวกนั้นไม่มีใครแคร์
อืม
ไม่มีใครแคร์ Google แม่งไม่แคร์แล้ว Amazon แม่งไม่แคร์แล้วไม่ต้องสนใจไม่ต้องปริญญามาโชว์กัน ตัดสิน สอนลูกแค่นี้พอไม่ต้องไปเสิร์ฟมึงได้ A ได้ C ในเลขช่างแม่งมัน สำคัญแค่นี้คือคุณออกมานะในตลาดนะคุณสร้างคุณค่า จนคนยอมจ่ายตังค์ให้แค่ไหน
จริง
ถ้าคนยอมจ่ายตังค์ให้คุณเยอะแปลว่าคุณสร้างคุณค่าให้จริงๆเราไม่ต้องมาเคลมเอางี้ว่าถ้าคนจะบอกว่า อย่างผมว่าใครจะมาบอกอาจารย์บัณฑิตชาร์จ 250,000 เดี๋ยวฉันชาร์จ
อืม
500,000 เนี่ยผมจะบอกละในตลาดกูเป็นโค้ชระดับ 500,000 แต่ตัวตัดสินคืออะไรรู้ป่ะ
อืมอืม อืมอืม เขามีคนซื้อไหม
มีคนจ่ายให้จริงหรือเปล่า
จริง
คือคนไม่จะบอกราคาไหนก็ได้
อืม
จริงๆคนมันจะบอกราคาไหนก็ได้แต่คนจ่ายให้จริงหรือเปล่า
ใช่
นั่นคืออีกเกมหนึ่ง
เมื่อกี้มีคนถามว่าสนใจ private มากๆค่ะราคาเท่าไหร่ ข้างบนมาคุณตรินอะไรสักอย่างเมื่อกี้ค่ะ
ติดต่อเข้าไปเลยผมพูดราคาไปหลายรอบแล้วแต่จริงๆพี่จะขึ้นต้องขึ้นราคาแล้ว
ใน inbox โอเค จริงๆอ่ะเรื่องนี้ confirm มากๆด้วยตัวเองคือพระราชเป็นคนจบเกียรตินิยมนะคะจากมหาลัยชั้นนำของประเทศ
อืม
แต่ตอนแรกคือหาเงินยังไม่ได้เยอะเลยในการที่แบบเหมือนกับว่าเอาความรู้ในมหาลัยมาหาเงินตอนนั้นก็คือยังได้หลักหมื่นแต่พอเอาความรู้ที่เราสนใจพิเศษอะไปเรียนเพิ่มเติมอะไรเงี้ยเหมือนมาเรียนอาจารย์อะไรเงี้ยมันก็จะได้เงินมากกว่าหลายเท่า
อืม อืม อืม
เนี่ยก็เลย confirm ว่าเออจริงๆอะเออ ใบปริญญาไม่สำคัญ
แต่ตอนนี้เจอพอลล่าก็มีธุรกิจของตัวเองต้องบอกก่อนว่าพอลล่าก็มีความสำเร็จของเขาเองนะคือผมไม่ได้อะไรอะคือเขาไม่ได้ต้องบอกความสำเร็จคนด้วยไม่ได้บอกว่าเอ๊ะตกลงพอลล่าทำอะไรเนี่ย
มี ใช่ เออใช่
ใช่ไหมตอนเขาเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเงินเดือนรายได้เดือนเป็นหลักเลย
เยอะค่ะ
<laughs> ตอนมาเจอพี่ก็เยอะแล้วตอนเจอพี่ก็เป็นปีแล้วนะเป็นปี
ใช่ ตอนเจอพี่ก็เป็นล้านแล้วค่ะแต่ตอนนี้คือใช่ต่อเดือนแต่ตอนนี้คือตั้งเป้าใหญ่กว่านั้นอีกหลายหลายล้าน
ต่อเดือน หลายหลายล้าน
เป็น ยอดมูลค่าธุรกิจรวมในปีนี้ตั้งเป้าพันล้าน
โอ้โห ลูกศิษย์ของผมไม่ตั้งเป้าเล็กๆกันนะครับ
ไม่เล็กเล็กทำไมไม่สนุกนะเออ
ใช่ โอเคตอนนี้ก็ทำแบรนด์ลิปสติกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อว่า Polista
พอลิสตา ทุกคนต้องซื้อนะคะ
<laughs> ชื่อ
<laughs> แอบขายของ
<laughs> ที่ใส่อยู่นี่ใช่ไหมที่ใส่สีนี้
ใช่ที่อาจารย์ทาอยู่ด้วยนะวันนี้
<laughs> อ๋อพี่ท้าด้วยเหรอวันนี้
ใช่ค่ะพี่พา
เขาแต่งหน้าให้ผมวันนี้
Amazing
โอเค เพื่อนๆชอบความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกด subscribe ใน YouTube ก็กดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้แจ้งเตือนถ้าใน Facebook ก็ follow แล้วก็กด see first นะครับแล้วผมจะได้ส่งความรู้เจ๋งๆให้คุณตลอดเวลาแล้วเราเจอกันนะครับผม Bundit Ungrangsee สวัสดีครับ